เนื่องจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 ในปัจจุบันได้คลี่คลายลงไปแล้วนะคะ ในหลาย ๆ ประเทศจึงได้เริ่มมีมาตรการผ่อนคลายในการเดินทางเข้าประเทศมากขึ้น ประกอบกับประเทศผู้รับแรงงานยังคงมีความต้องการแรงงานต่างชาติอย่างต่อเนื่อง โดยเฉพาะแรงงานไทยที่มีความขยันซื่อสัตย์และอดทน ทำให้เป็นที่ประทับใจของนายจ้าง จึงถือเป็นโอกาสที่ดีสำหรับแรงงานไทยที่ต้องการเดินทางไปทำงานต่างประเทศค่ะ
กองบริหารแรงงานไทยไปต่างประเทศ มีภารกิจสำคัญในการกำกับ ดูแลและพัฒนากระบวนการการจัดส่งแรงงานไทยไปทำงานให้มีประสิทธิภาพ เพื่อให้คนหางานได้รับความคุ้มครอง และได้รับการปฏิบัติตามกฎหมาย รวมทั้งส่งเสริมและขยายตลาดแรงงานไทยในต่างประเทศ ซึ่งในเดือนกันยายน 2565 เราได้ดำเนินการจัดส่งแรงงานไทยเพื่อไปทำงานภาคการเกษตร ณ รัฐอิสราเอล ภายใต้โครงการความร่วมมือไทยอิสราเอลเพื่อการจัดหางาน จำนวนทั้งสิ้น 829 คน โครงการไปทำงานสาธารณรัฐเกาหลี ตามระบบการจ้างแรงงานต่างชาติ ดำเนินการจัดส่งจำนวน 94 คน นอกจากนี้ได้ดำเนินการฝึกอบรมคนหางานก่อนเดินทางไปทำงานต่างประเทศ เพื่อให้คนหางานมีความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับสิทธิประโยชน์ สัญญาจ้างงาน ตลอดจนข้อควรปฏิบัติขณะที่ทำงานในต่างประเทศ โดยแบ่งเป็นผู้ที่เดินทางด้วยวิธีบริษัทจัดหางานจัดส่งจำนวน 2,611 คน และเดินทางด้วยวิธีกรมการจัดหางานจัดส่งจำนวน 958 คน รวมทั้งสิ้น 3,569 คน โดยประเทศปลายทางที่ผู้เข้ารับการอบรมเดินทางไปทำงานมากที่สุด 3 อันดับแรก ได้แก่ ไต้หวัน อิสราเอล และญี่ปุ่น โดยหนึ่งในโครงการจัดส่งโดยรัฐที่ได้รับความนิยมจากผู้ที่มีความประสงค์จะไปทำงานต่างประเทศ คือโครงการจัดส่งผู้ฝึกปฏิบัติงานเทคนิคคนไทย ไปฝึกงานเทคนิคในประเทศญี่ปุ่น ผ่านองค์กร IM Japan กองบริหารแรงงานไทยไปต่างประเทศ จึงมีความมุ่งมั่นเพื่อให้คนไทยสามารถเดินทางไปทำงานยังประเทศญี่ปุ่น ผ่านโครงการ IM Japan แล้วโครงการนี้สามารถส่งเสริมแรงงานไทยให้ไปทำงานในประเทศญี่ปุ่นได้อย่างไร ติดตามได้จากรายงานในวันนี้ค่ะ
もう一度よろしくお願いします。
โครงการจัดส่งผู้ฝึกปฏิบัติงานเทคนิคคนไทยไปฝึกงานเทคนิคในประเทศญี่ปุ่นผ่านองค์กร IM Japan เป็นโครงการความร่วมมือระหว่างกรมการจัดหางาน และองค์กรพัฒนาแรงงานระดับนานาชาติประเทศญี่ปุ่นหรือ IM Japan ซึ่งทำหน้าที่รับผู้ฝึกงานชาวต่างชาติ เพื่อไปทำงานในลักษณะฝึกปฏิบัติงานตามสถานประกอบการในประเทศญี่ปุ่น โดยเริ่มดำเนินการตั้งแต่ปี พ.ศ. 2541 เป็นต้นมา เป้าหมายหลักเพื่อพัฒนาฝีมือแรงงานและแลกเปลี่ยนความรู้ตลอดจนทักษะการทำงานระหว่างกัน ทว่าเนื่องจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 เป็นต้นมา ประเทศญี่ปุ่นได้มีมาตรการระงับการเดินทางเข้าประเทศ โครงการ IM Japan จึงมีความจำเป็นต้องชะลอการจัดส่งผู้ฝึกปฏิบัติเทคนิค โดยในปีงบประมาณ 2565 มีผู้ผ่านเข้าร่วมโครงการครั้งที่ 1 จำนวน 117 คน และครั้งที่ 2 จำนวน 45 คน ซึ่งอยู่ระหว่างดำเนินการฝึกอบรม ณ สถาบันพัฒนาฝีมือแรงงาน 14 ปทุมธานี โดยผู้ที่จะสามารถเดินทางภายใต้โครงการนี้ จะต้องเป็นผู้ผ่านการทดสอบทั้งภาคทฤษฎีและภาคปฏิบัติ ตลอดจนการสอบสัมภาษณ์ และหากผ่านการคัดเลือกแล้วต้องเข้ารับการฝึกอบรม ภาษาและวัฒนธรรมญี่ปุ่นโดยวิทยากรของ IM Japan เป็นเวลา 2 เดือนก่อนเดินทางไปประเทศญี่ปุ่น จะสังเกตได้ว่าการเดินทางไปฝึกงานในประเทศญี่ปุ่นโดยผ่านโครงการนี้ไม่ง่ายเลยทีเดียว เหตุใดโครงการนี้ยังคงได้รับความนิยมอย่างต่อเนื่อง เรามาฟังเสียงของผู้ที่ผ่านการคัดเลือกกันเลยค่ะ
ก็ศึกษาจากยูทูบครับแล้วก็เฟซบุ๊กเสาะหาพวกยูทูบเบอร์ที่เขา รีวิวว่าการจะไปทำงานต่างประเทศเนี่ย จะ สามารถไปผ่านหน่วยงานไหนได้บ้างครับ
ก็อยากหาประสบการณ์การทำงานที่ต่างประเทศแล้วก็คิดว่าเป็นโอกาสดีที่ได้ศึกษาวัฒนธรรมแลกเปลี่ยนวัฒนธรรมแล้วก็เรื่องภาษาแล้วก็เก็บเงินด้วยครับผม จริงๆก็ตั้งใจที่จะทำให้ดีที่สุดตามโครงการมาตรฐานของโครงการเลยครับผมใช่ครับ ทั้งเรื่องภาษาวัฒนธรรมแล้วก็การฝึกงานอะไรเงี้ยครับก็จะตั้งใจที่จะไปให้สุดใน standard ของญี่ปุ่นนะครับ
คิดว่าน่าจะศึกษาต่อหรือว่าอาจจะต่อสัญญาครับผมถ้าสามารถทำได้จริงๆครับผมแต่ก็จะพยายามครับ
เป็นโครงการที่ดีมากๆเลยครับ สามารถลด ค่าใช้จ่ายสำหรับผู้ที่ ขาดโอกาสในส่วนที่ไม่มีรายได้ในส่วนนี้ครับ
จริงๆก็ขอบคุณที่มีโครงการแบบนี้มากเลยครับผมก็อยากเป็นส่วนหนึ่งที่ช่วยเรื่องให้โฆษณาให้โครงการแบบนี้ให้คนไทยได้รู้มากขึ้น
จุดมุ่งหมายการเดินทางไปเป็นผู้ฝึกปฏิบัติงานเทคนิคของเยาวชนเหล่านี้ ไม่ได้มีเพียงแค่การไปเก็บเงินและหาประสบการณ์เท่านั้น แต่ยังไปเพื่อสั่งสมความรู้และทักษะในการทำงาน ที่สำคัญที่สุดคือทักษะด้านภาษาญี่ปุ่น ที่จะสามารถเป็นใบเบิกทางให้พวกเขามีความก้าวหน้า ทั้งในด้านการศึกษาและการประกอบอาชีพหลังจากสิ้นสุดการฝึกปฏิบัติงานกับโครงการนี้
ซึ่งผู้บริหารของกระทรวงแรงงานได้เล็งเห็นถึงโอกาสในการที่จะสามารถเพิ่มจำนวนการจัดส่งผู้ฝึกปฏิบัติเทคนิค ในเดือนกันยายนที่ผ่านมา จึงได้เดินทางเข้าพบกับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข แรงงานและสวัสดิการญี่ปุ่น เพื่อหารือเกี่ยวกับการขยายตลาดแรงงานไทย พร้อมทั้งได้เยี่ยมชมศูนย์อบรมแรงงานต่างชาติ ขององค์กร IM Japan ประเทศญี่ปุ่น พบว่านายจ้างยังคงมีความต้องการแรงงานไทยอย่างต่อเนื่อง เนื่องจากเป็นแรงงานที่มีทักษะฝีมือ มีความรับผิดชอบสูง รวมทั้งมีความเข้าใจภาษาและวัฒนธรรมญี่ปุ่น
กองบริหารแรงงานไทยไปต่างประเทศ มีความมุ่งมั่นที่จะพัฒนารูปแบบการจัดส่งแรงงานไทยไปทำงานต่างประเทศให้มีความทันสมัย เป็นมาตรฐานสากล และเพิ่มศักยภาพในการแข่งขันกับประเทศผู้ส่งแรงงานชาติอื่น ๆ เพื่อให้การจัดส่งแรงงานไทยสามารถครองตลาดให้ได้มากที่สุด ครั้งหน้าเราจะมีรายงานพิเศษเกี่ยวกับการไปทำงานต่างประเทศในรูปแบบใด ติดตามได้ในการประชุมกรมการจัดหางานประจำเดือนตุลาคม 2565 สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ